ซึ่งตอนนี้นะครับพี่ก็พาน้องภูมินะครับมาอยู่จันทบุรีครับคือจริงๆใช่ไหม
จันทบุรี
ระยองฮีสันจันฮีใหญ่อุตาอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมี
ยังไงเห็นไหม นะครับผมคน
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
บ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันนี้
เนี่ย
สำหรับคนจันทร์ก็ โอ้โหได้หาเลยนะ ใครจะรับบ้าง
ผมรับไม่เป็นเหมือนกันครับผมไม่เคยรับเลยครับ
จะมีเสียชื่อกับเสียชีวิตนะครับตอนนี้ถ้ารับเอง
ไม่โอ้โหในชีวิตเลยเหรอ
คือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับทุกคนอยู่กับพวกเรา
รายการภูเมน
ภูเมนเซนเมา อะไรเนี่ย ไม่เป็นเหมือนที่ตามคุยกันไว้เราจะเอากันอีกรอบหนึ่ง
ภูเมน
1 2 3ภูเมน
โอเค ภูเมนเซนเมา
เซนเมา โอเค
โอเคครับ
นะครับซึ่งตอนนี้นะครับพี่ก็พาน้องภูมินะครับมาอยู่จันทบุรีครับคือจริงๆพี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนน้องภูมิว่าพี่เป็นลูกหลานคนจันทร์คนตราด
จันทบุรีทั้งคน ครับ อ๋อ
เพราะว่าคุณตาพี่เป็นคนตราดพี่โตที่ตราดนะ
อ่าครับ
แล้วอาม่าพี่เป็นคนขลุงก็คือเป็นคนจันทบุรี
อ๋อคนจันทร์
พี่ก็เลยจะเป็นแบบว่าสายเลือดจันตราด
จันตราดมีสายเลือดผสมนะครับ
อะไรอย่างนี้ ผสมอยู่นะครับ
อ่า
การที่เรามาแบบว่าจันทบุรีตราดเนี่ยน้องภูมิจะคิดถึงอะไร
อืม อย่างแรกเลยที่นึกออกทุเรียนครับ
ทุเรียน
ทุเรียนต้องมาแน่ๆเลย
ผลไม้
พวกผลไม้นี่แล้ววันนี้เราก็มาที่
มาที่สวนทุเรียนกันครับซึ่งสวนนี้ชื่อว่า
ครับ สวนสาวสุดใจครับ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะครับผมจะเป็นอะไรยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวนี้เรามีวิทยากรที่จะคอยให้คำแนะนำเราในการเที่ยวสวนนะครับผมไปดูดีกว่า
ครับ ใช่ ใช่ครับ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดีมาเจอแม่สาว
แม่สาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ป้าสาวค่ะสวนสาวสุดใจนะคะออนุสาสุดประเสริฐซึ่งเป็นเจ้าของสวนสาวสุดใจแห่งนี้
อ่า
ซึ่งสาวเนี่ยมาจากชื่อแม่
ค่ะสาวค่ะ
ฮะ
นะครับสาวแค่ไหนแม่
ก็ดูแล้วกันนะคะสุดใจ
ยังอ้อๆอยู่เลยครับ
สาวโหโห
สาวโห
สาวโหโห
โหโหอะ
สาวโหโห
โหโหแล้วโหโหแล้วเมื่อกี้คุยกับแม่ก่อนเข้ารายการว่าเราเป็นแบบว่าคนแบบ
ค่ะ
บ้านเดียวกันคนจันทบุรี
อืม
บ้านเดียวกันฮิ
ใช่ไหมบ้านเดียวกันที่คือผมเป็นตราดจันไงใช่ไหมเขาบอ
ครับ
น่ะ
กว่าจันฮีสั้นระยองฮียาวตราดฮีใหญ่แค่ไหนก็มีฮีใช่ไหม
ระยองฮีสันจันฮีใหญ่อุตาอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมี
ยังไงเห็นไหม นะครับผมคน
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
บ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันฮิ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสวนของคุณแม่สาวกัน
ใช่
จ้า
ฮะ
มาดูสวนกันว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่ก่อนเดี๋ยวคือคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะให้คุณลุงสุดใจใ
ครับ เดี๋ยวรอคุณลุงก่อน
ค่ะ
ช่ไหมคุณลุงสุดใจจะเป็นคนพาไปดูสวน
พาไปดูสวน
ครับ
ตอนนี้ดูก่อนดีกว่านี่คุณแม่มีอะไรบ้างนี่
ว่าสวนป้า มีอะไร
ตอนนี้มีอะไรบ้างฮะ
มากมาย
ก็หลักๆในสวนก็จะมีมังคุดอยู่หน้าสวนเห็น
มังคุด
มังคุด
มังคุดแล้ว
อ่า
มังคุดเงาะ
ก็เงาะ
เงาะ
หลังเส้นเงาะ
ครับ
แล้วก็สละนี่ไม่ใช่สวนเรานะบอกก่อนใช่
ไม่ใช่สวนเราแต่สลัดเป็นของขึ้นชื่อของบ้านเรา
อ่า
ใช่สุมารีเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรี
นะครับ
พันธุ์สุมารีนี่เจ้าของอยู่บ่อพุอำเภอท่าใหม่ชื่อสุมารี
อืม
อ๋
อ๋
จ้าเป็น
อ
อ
ที่มาของพันธุ์สุมารี
พันสุมารีฮะ
ค่ะสละสดก็
สละ
สละสด
มีสละลอย
สด
นะครับ
แก้วเห็นไหมคะเนี่ยอันน่ะเห็นไหมคะสละลอยแก้ว
สละลอยแก้ว
แต่ต้องโดนทั้งหมดเลย
ของดีเมืองจันทร์ทั้งหมดส่วนตรงนู้นก็เป็นทุเรียนค่ะ
มี
เห็นไหมคะ
ทุเรียน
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 signature เลย
ในสวนเราจะมีหลากหลายสายพันธุ์
ใช่ฮะ
มี
กลิ่นทุเรียนนี่ลอยมา
ทุเรียนทอดอันนี้เป็น
ทุเรียนทอด
แล้ว
ของดีเลยที่
จากของดีเมืองจันทร์
จังหวัดพวกเราทุกคนต้องซื้อ
ครับฮะ
ค่ะ ทุเรียนที่นี่ของเราจะมีความอร่อยเป็นพิเศษทุเรียนเราเป็นทุเรียนเจ้าเดียวที่อบถึง9
โอเค
ชั่วโมง
9
9 ชั่วโมง
ครับ
ชั่วโมงครับ
9 ชั่วโมงธรรมดาทุเรียนอบแค่ 2 ชั่วโมง
เหมาครับเห
อา
มา กลับไปกินที่กรุงเทพชอบมาก
9 ชั่วโมงอร่อยก็ทุเรียนกวนเห็นไหมคะ
ทุเรียน
ทุเรียน
ขนุน
กวน
กวน
อบท็อฟฟี่เป็นของดีเมืองจันทร์แล้วก็
ครับ ใช่
ผัดเส้นจันทร์
ผัดเส้นจันทร์
เข้ามาในนี้
ผัดเส้นจันทร์
ตรงนี้ของเราจะเป็นจุดรับบุฟเฟ่ทานอาหาร
อ๋อมี
บุฟเฟ่
ตาม
บุฟเฟ่
อ๋อ
เมนู
ด้วย
คือที่นี่จะมีเป็นบุฟเฟ่ทานเงาะมังคุดทุเรียน
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เรือก็เรือบุฟเฟ่ค่ะเนี่ย
อ๋อเรือบุฟเฟ่
เรือบุฟเฟ่
ที่จะเป็นเรือนพัก
บ้าน
รับรองแขกใช่
รับรองแขกที่มาพักทานบุฟเฟ่กับเราอ่ะ
ฮะ เมื่อกี้ก็จะมีแขกมาด้วยที่
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเห็น
ส่วนอันนี้
ใช่ตรงนู้นก็มี
มานะ
เป็นสมาชิกของที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะสมาชิกของที่นี่
เป็นคนเฝ้า
ไม่แวะเลยไปแล้ว
อ้าวนี่เอาและเสร็จเลยทุเรียนสุกกับต้นนกหยิบอันนี้โชคดีที่สุด
อ๋อนกหยิบอยู่ข้างบน อ่า
ได้ทานเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยพอป้า
อ๋อ
อ๋อ
บอกให้ลุงตัดหลายวันลุงสงสัยจะรอคนรูปหล่อ
อันนี้คือสุกกับต้น
อ๋อรอเขารูปหล่อ
นกหยิบตุก
อันนี้นกหยิบนกหยิบ
นกหยิบนกหยิบเนี่ย
นกหยิบนกหยิบฮะ
ใช่ทุเรียนของเราเนี่ยนะมันแก่ไปตัดไปแล้วไม่ได้ตัดทุเรียนขายตามท้องตลาดเราตัดทุเรียนแข่งกับความแก่ของป้าแล้วก็ขายทุเรียนในสวน
ครับ อ่า
อ๋อ
แก่จริงๆเราถึงตัดคนจันทบุรีต้องรู้ว่าเมืองจันทร์ดั้งเดิมทำอะไรกันในพื้น
ครับ
อืม
ดินของพวกเราอ่ะเนาะ
ใช
เมืองเพ่ชรเมืองพลอยไงใช่ปะ
เมืองเพชรเมืองพลอยฮะ
มีเหมืองแร่
ใช่ครับมีพลอยเยอะ
ใช่นี่แหละ
อย่างนี้
ครับ
จังหวัดผม
มันเป็นที่มาถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินของเรา
ใช่
คนที่ตราดมาเขาก็จะขุดพลอยกันเหมือนกัน
ฮะ
ใช่ใช่อันนี้
ครับ
ขุดพลอย
รู้จริง
เขาคนที่นี่เขาคน
คนที่นี่
คนที่นี่คนที่นี่
บ้านใกล้
คนที่มี
เป็นคนตราดคนจันทร์ที่
เขา เฮ้ย
คน
อย่างนี้
ผมคนสุพรรณครับ
อ้าวไอ้โน่ไอ้
มาไกลไอ้หมา
ไอ้
มาไกล
มาไกลเลย
มา
มาคนละทางกันเลย
นั่งมาเป็นชั่วโมงเนี่ย
คนละทาง
ใช่ไล่
ใช่
แต่เ
ชั่วโมงละ
หลายชั่วโมงครับ
ขาชอบเขาอยากมาแบบเป็นลูกเขยเมือง
ยากมาป้าก็ชอบ
อยากมาเป็นเขยที่เมืองจันทร์
จันทร์เมืองตราด
ป้าก็ชอบนะแต่ป้าไม่มีลูก
เอ้ย เดี๋ยวผมทำสวนต่อได้นะ
ได้ลูก
โอเค
มาเลยเป็นลูกบุญธรรมของ
ที่
ได้เลยนะ
แม่เนี่ยมาเลย
แต่ตอนนี้ครับคุณแม่คุณพ่อมาแล้ว
มาแล้ว
คุณ
สวัสดี
แนะนำหน่อย
พ่อ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อครับคุณพ่อสุดใจให้คุณพ่อสุดใจแนะนำตัวหน่อยดี
สวัสดีครับคุณพ่อครับ เชิญตรงกลางเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
กว่า นะครับ
อันนี้รู้จักกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ไอ้รู้จักกันไหมครับรู้จักกันไหมครับ
นั่นสิ
หล่อไหมแม่คนนี้หล่อไหมแม่
แล้วคน แล้วคนคุณหน้า
แล้วคนคุณหน้าหล่อไหมหล่อไหมแม่หล่อไหมคน
โอ้ย
นี่สมัยหนุ่มๆหนูเอ้ย
นี้ ยังไงครับ
โอ้โห
นี่แก้มใส
เพราะเขาบอกว่าคนบ้านเราหน้าตาดี
อย่างนี้แหละ
อืม
หน้าตาดีคนบ้าน
ได้ดี
หน้าตาดี
เราอ่ะ
นะฮะ
ลงชื่อนะครับนาวาตรีสุดใจสุดประเสริฐ
อืม
ชอบป้ามาตั้งแต่เด็กม
โอ
เอ้ย
.3
้ย
โอ้ย
สวน
เรียกว่า
ตกหลุมรัก
จริงเหรอลุง
ใจ
เรียกว่า
คือจีบกันตั้งแต่ม.3
ยังเรียนหนังสืออยู่
ยังเรียน
โอ
เลย
หนังสืออยู่
้
เรียน
เรียน
ชอบดิ
แล้วตอนจีบยังไงจีบยังไงลุง
ก็ลงมาร้องเพลงมาเล่นดนตรีกับ วงนาวิกโยธิน
อ๋อ
วงนาวิ
งานปิดทองฝังลูกนิมิต
ครับ
ก็ถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบว่าแถวนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็คุยกันมาเรื่อยๆฮะ
คุยกันมาเรื่อยๆ
10 ปีให้หลังป้าเขาก็โอเค
โอเค
คือ10 ปีถึงได้เป็นแฟนหรือ10 ปีถึงได้แต่งงานอ๋อ
แต่งงาน
แต่งงานนะ
แต่งงานก็คือคุยกันมา10 ปีเป็นแฟนกัน10 ปี
ครับป้าเรียนจบ
โอ้รักเดียวใจเดียวมากเลยนะครับ
โหน่ารัก
โอ้
สุด
ตำนาน
ย
ยอดเลย
ความรัก
จัน
ไอดอลเลยครับ
ณเมืองพลิ้วตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวเราไปที่ทุเรียนกันดีกว่าครับคุณลุงวันนี้เราจะมา
เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้ลุง
แนะนำเรื่องทุเรียนอะไรยังไงกันดีครับ
ฝากลุงดูแลลุงด้วยนะคะ
โอ้เดี๋ยวจะดูแล
ได้ครับเดี๋ยวดูแลลุง
ไม่ชอบเดินตก
อย่างดีเลยครับ
ให้ครับ
ร่อง
ได้
โอ้ได้
แล้วเดี๋ยว
จ้า
พอเราคุยกับคุณลุงเสร็จแล้วเราจะต้องได้กินทุเรียนกับคุณแม่
แน่นอน
ใช่ใช่
อ่าได้
เดี๋ยวเราไปกินทุเรียนกับคุณแม่กัน
โอเค
ได้ครับ
น่าแน่น่าแน่โอเคค่ะโอเคค่ะ
นะครับไปกินทุเรียนกับคุณแม่กัน นะครับผมอ่ะไปครับขอบคุณ
ค่ะเชิญ
ไปครับ
มากครับแม่
ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
สาวครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญตามลุงมา
มาแล้วครับ
มาครับ ทำไมครับถึงมาเป็นเปิดเป็นสวนทุเรียนแบบนี้ได้
ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี
โหปี
ครับ
48นะครับ
48
ปี48
ผมเกิดได้2 ปีตอนนั้นผม2
ครับ ครับ
โอ้ผมเด็กมากครับตอนนั้น
ขวบนะตอนที่ลุงเริ่ม
ครับก็ช่วงนั้นนะสวนเราเป็นสวนเล็กๆนะฮะ
ครับอือฮึ
ในสวนเนี่ยมันมีหลากหลายทุกอย่างเงาะลองกองมังคุด
อ่า
เรามี
ทุเรียน
คือจริงคุณลุงมี3อย่างเลยเงาะ ทุเรียนแล้วก็มังคุด
อยากทำสวนท่องเที่ยวเพราะจันทบุรีมันไม่มีไง
อ๋
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็คิดไปคิด
อส่วนใหญ่มันจะเป็นสวนเก็บแบบส่งขายซะมากกว่า
ครับ
ฮะ
เนาะ
ครับครับแล้วเก็บส่งขายอันนี้สายพันธุ์ชะนีใช่ไหม
นะครับ สายพันธุ์ชะนี
ทำไมชะนีฮะ
ชะนีเนี่ยครับแต่นี่พอบอกชะนีปั๊บจะมีความคิดว่าชะนีเป็นขมมันปลาร้า
อ่
นะครับ
อืม
า
ป้ากับลุงเนี่ยผสมพันธุ์กันเอง
อ่า
ผสมพันธุ์ทุเรียนนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ๋อผมก็นึกว่าอ๋อผสมพันธุ์กันเอง
ผมเข้าใจลุงทุเรียน
ใจ
ครับ
คือเอาหมอนทองก้านยาว
หมอนทองก้านยาว
มาปาดกับชะนี
อ๋อมาปาดกัน
อ๋อมาปากกับชะนีกัน
นะครับป้าจะตั้งชื่อใหม่ว่าอีสาวสุดใจ
อีสาวสุดใจอ๋อเป็นชื่อใหม่เป็นชื่อของเราเองเลย
อีสาวสุดใจ
ป้าก็เลยตั้งชื่อตัวเองกับลุงนะครับ
เป็นอีสาวสุดใจ
อีสาวสุดใจ
เป็นอีสาวสุดใจปีล้าวปีหนุดต้องกิน
อ๋อโอเค
คือ
อ๋อ
ต้องกินเลย
ความอร่อยเขาอยู่ตรงนี้ถ้าไปวันที่4ที่5ปลาร้ามาแน่
พอปลาร้ามาแล้วเขาว่าปลาร้ามาแน่ในความหมายคือมันจะเละเละละ
อ๋อ มันจะเละแล้ว
จะเละเละละ
ผมต่อไปลงพาไปดูสายพันธุ์อื่นๆนะครับเดี๋ยว
ได้ครับ
ไปครับ
ถามลุงอีกเนาะมีอะไรก็เก็บไว้อดีตถามลุง
ได้เลยได้เลยเป็นความรู้ด้วยครับผม
ได้ครับ
นะครับ
อาจจะ เห็นมาบ้างแต่ไม่เคยแบบจริงจัง
ครับอันนี้หมอนทอง
อันนี้สายพันธุ์อะไรครับ หมอนทอง
อันนี้สายพันธุ์หมอนทองนะครับ
หมอนทองนี่คือขายดีเลยหลายๆที่หลายๆจังหวัดทุกคนก็จะเลือกหมอนทองกัน
ครับ หมอนทองนะครับก็ ต้นเขาจะเป็นกรวยอันนี้ของเราเนี่ยจะครบ120วันบวกเนี่ย
ครับ
ความอร่อยแป้งน้ำตาลมันเยอะมันก็อร่อย
อ่
นะครับ
อ๋อ
า
มันอร่อยตรงนี้เนาะ
ทีเด็ดมันอยู่ตรงนั้นเลยฮะ
ครับ
มันใกล้ตัดได้แล้วเนาะ
ใกล้ตัดได้ละ
อ่าฮะ
อันนี้คือหมอนทองนะครับ
ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นขวดที่เราใส่น้ำขาวๆไปเนี่ยอันนี้คืออะไรครับลุง
อ๋ออันนี้ไว้ไล่พวกกระถิกระจ้อน
ฮะ
กระถิกกระจ้อนมันจะเข้ามากินใช่ไหม
มันจะมีกลิ่น นิดหน่อย
อ่
ครับเข้ามาเนี่ย
มันจะเข้ามากิน
า
ก็เจาะหมด
โอเค
ทำไม แฝน
ถ้าไม่แขวนก็โดนอ้าว
โดน
โดนเลย
แล้วถุงดำอะครับ
เราทำทุกอย่างเวลามันลมมาก็พัดไปพัดมา
ผัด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 
อ๋อ
มัน
โอเค
แบบไม่ให้มันโดนมัน
ก็
พวกสัตว์พวกอะไรมันก็จะวิ่งหนีมันก็
ใช่ไหมฮะ
บางทีก็คน
จะไม่เอา
<laughs> โบกไล่มัน
ฮะ
อ๋อโอเค
นะครับ
อ๋อเหมือนมีคนเอาผ้ามาปัดปัดอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยฮะ
ต่อไปเราไปดูกันยาวนิด
โอเคครับเอาไปครับ ไปดูกันครับ
ครับ
นะครับครับ
เอาครับ
ก้านยาวนี่ก็ขึ้นชื่อ
ครับ
คนจันทร์คนตราดต้องได้กินก้านยาวกัน
ครับ
นะครับ
ก้านยาวก็เป็นทุเรียนที่นิยม โดยเฉพาะคนจีนจะเลือกกินก้านยาวไปหลักหวานมันนะครับ
อ๋อเขาชอบหวานมันใช่
ครับหวานมัน
หวานมันเนาะ
ไหมฮะ
หวานมันจะเป็นก้านยาว
ก้านยาว
เป็นก้านยาวนะครับเลี้ยงยากเหมือนกันเพราะเขาเจอฝนเขาจะเป็นไส้ซึม
อ๋อเลี้ยงยาก อ๋อไม่ค่อยชอบฝนเท่าไหร่
ไม่โอเคเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบฝนไม่ค่อย
ฮะ
นะครับก็
ชอบฝน
ไม่ชอบฝน
คือราคาดี
แต่อร่อยมากนะ
ครับ
อร่อย
ก้านยาวนี่อร่อยมากแต่ลูกเล็กลูกเล็ก
นะครับ
อันไหนราคาดีดูท่าทางจะเลี้ยงยากหมดเลยนะครับ
ก็เลี้ยงยากอยู่
<laughs> ยากทุกอันเลย
เพราะยิ่งปีนี้ยิ่งทำยากเพราะว่าฝนมันตกแต่
ครับ
อ่
เดือนกุม
อ๋
า
ภาเนาะ
อ
ตกแต่เนิ่นเลย
เอ้ามาอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ไปครับ
ไปครับ
แหม
สายพันธุ์อะไรดีครับสายพันธุ์ต่อไป
นกกระจีบลูก
นกกระจีบครับครับ
ครับใช่ไหมเนื้อละเอียดเนื้อเนียน
ครับ
ระหว่างหมอนทองกับก้านยาว
ครับ
อ่า
นะครับเขาจะมีกลิ่นหอมให้ดอกมะลิอย่างที่
อา
ครับ
ลุงบอกว่า
ครับ
กลมกล่อมหอมกรุ่น
กลมกล่อมหอม
สำห
อ๋อ
กรุ่ม
รับคนในครอบครัวจะไปไหมหลงลับแลนี่อยู่ข้างหลัง
ได้ครับ
ได้ครับพันธุ์อะไรนะครับ
หลงลับแล
หลงลับแลนะครับทุกคน
หลงลับแล หล่นมาพอดีเลย
อันนี้หลงลับแล
หลงลับแล
ลูกเล็กๆจิ๋วๆ โอ้ผมไม่ค่อยเคยกินหลงลับแลเหมือนกันเพราะว่าลูกเขาเล็กมาก
นะครับ
ฮะชึม
ก็คือเราสามารถแกะได้เลยเหรอครับหลงลับแล
ปอกให้ดูกันเลยนะครับ
ปึ๊บ
เผอิญมันร่วงพอดีไงก็ได้ทดลองกันไง
ทดลองกันเลยตรงนี้เลย
อ๋อ นี่โอ้โห
โอ้ว้าวหลงลับแล
ออกมาเป็นเม็ดเลยหลงลับแลครับทุกคนดิ้นดิ้น
โอ้สวยมากเลยนะครับ
อันนี้ครับ
ดิ้นนี่ครับขอบคุณครับ
ให้คนหล่อก่อน
อาครับ
ขอบคุณครับหลงลับแล
หลงลับแลครับ
หลงลับแลครับ
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับมีอีกชิ้นใช่ไหมครับให้น้องภูมิ
มี
ครับ
ได้ครับ
ข้างหลังมี
นี่คือหลงลับแลครับ
หลงลับแลครับ
อื
อาอร่อยไหมครับ
ม
Very good
อืม
โอ้สุดหล่อเลยอ่ะ
โอ้โฮขอบคุณมากครับ
อืม
สุดหล่อด้วยความจริงก็หล่ออีกเนาะ
โอ้โฮ
โอ
โอเคนะครับ
้ ลองแล้ว
คนผ่าก็หล่อนะครับ
นี่คือหลงลับแลนะครับ
อืมกลิ่นครับ
อุ้ยหลงลับแลอร่อยมากทุกคน ดีมากครับ
ก็สำหรับคนใจก็
เนี่ยอ
อ่
โอ้โห
า
า
ได้ฉาเลยนะ
อืม
อร่อย
อ่ะ
อันนี้มีอันไหนที่
เหนื่อยครับ ชอบ
เขาชอบกินทุเรียน
อ๋อ
ทุเรียนชอบกินทุเรียน
เผลอไม่ได้อะ
อ๋อจริงเหรอครับ
ครับ
โอ้
ต่อไปลุงจะพาไปดูพวงมณี
ครับ
พวงมณีนะครับ
ครับครับพวงมณีก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่คนนิยมมากนะครับ
พวงนี้ ครับ
อืม
ไซส์เขาไม่ใหญ่คนนิยมไปหิ้วไปเป็นของฝากบ้าง
อา
อ่า
อาครับ
อะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะเขาเนี่ยหล่นลงมาเนี่ย
อ่าฮะ
เนื้อเขาจะไม่เละ
อ๋อเดี๋ยวไม่เละ
อืม
นะครับ
ครับ
ทำไมเนื้อไม่เละล่ะครับรู้ไหม
ทำไมครับ
ก็เนื้อมันน้อยไง
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
แต่คนนิยมเพราะว่ามัน มีรสชาติหวานแหลม
ครับ
ครับ
เอ้า
ครับ
หิวทุเรียน
หิวแล้วครับ
โอ้โฮ
โอเคไปต่อ
เราเรียนรู้ทุเรียนขนาดนี้เราต้องไปกินทุเรียนแล้วครับ
ไปลุยกันเลยครับ
นี่ก้านยาว
อันนี้มังคุดเหรอครับลุงมีมังคุดด้วย
อ๋อนี่มังคุด
มังคุด
มังคุดนะครับ
อันนี้คือคุณลุงปลูกเพื่อคู่กันกับอันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ปลูกเพื่อประโยชน์คือ ปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นไป
อ๋อ
ต้นทุเรียนได้แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ความดีของมันก็คือถ้าอยู่ลำไรเนี่ย
ครับ
ครับ
ลูกเขาจะไม่ดกไม่เป็นปอยเซียนถ้าปอยเซียนก็ลูกเล็ก
อ่า
ครับ
วันนี้ก็โชคดีได้ต้นทุเรียนข้างบนมาบังให้ใช่ไหม
ๆ 8 ลูก 10 ลูกกิโลทิ้ง
ชินวันทอง
ทุเรียนเนี่ยจะเป็นราชาแห่งผลไม้ครับแล้วก็มังคุดเนี่ยจะเป็นราชินีแห่งผลไม้ซึ่งเราจะได้ไปเก็บทุเรียนกันใช่ไหมครับ
ครับ ราชินีฮะ
ไปตัดจากต้นเลย
ไปตัดจากต้น
ไปตัดจากต้นเลยนะครับครับ
เอา ผมอยากรู้คุณลุงที่เรามัดเป็นเชือกๆแบบเนี้ยพวกเชือกสีเหลืองสีแดงอะไรเงี้ยครับเรามัดไปทำอะไรครับ
ดอกทุเรียนมันจะบานประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ่าฮะ
อาทิตย์หนึ่ง
หรือบางต้นมันมีหลายรุ่น
ครับ
ครับ
ก็ต้องมัดเชือกให้แตกต่างกันไปแล้วเพื่อความจดจำของเรา
อ๋อจดจำได
อ๋
นะครับเพื่อว่า
้ฮะ
อ
จำผิดจำถูกก็โดนป้าบ่น
โอเค
<laughs>
เงาะอยู่บนเนินนะครับ
ครับ
ต้องไปที่โคนไม่ต้องเนาะ
ได้ครับ
ชี้ก็ได้เนาะเงาะกินอร่อย
ไม่เป็นไรครับ ครับ
มันก็ต้อง แดง
สีแดงฮะ
สีแดง
สีแดงถ้ากินช่วงเช้าเนี่ยครับ
ครับ
เขาจะมีความสดชื่นกับ กับน้ำค้างอะไรเงี้ย กรอบ
กรอบมา
กรอบ
ร่อนเด้ง
เป็นหมูเด้ง
อ่า
<laughs> นะครับเอาไป
ไปครับ
ต้นทุเรียนนะครับ
ครับ
ใครจะรับบ้าง
ผมรับไม่เป็นเหมือนกันครับผมไม่เคยรับเลยครับ น้องภูมิรับไหมน้องภูมิอยากรับไหม
ไหนสอบอ่ะ
จะมีเสียชื่อกับเสียชีวิตนะครับตอนนี้ถ้าเรารับเอง
ไม่โอ้โหในชีวิตเลยเหรอ
คือโอเคอย่าให้น้องขึ้นอ่ะหนูขึ้นไปตัดลูกนี้มาเคาะดูเลยโอเคไหมเดี๋ยวนะ
โอเคแล้ว
ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน
ถ้ามันเสียงอย่างนี้มันเริ่มหลวมเริ่มสุกหรือ
ครับ
ครับ
สุกจากต้นอะไรอย่างนี้นะครับให้ลงไปรับฝั่งโน้นนะ
ครับ
ฝั่งนี้
โอเค ต้องตามใจเขาหน่อย
<laughs>
แต่คุณลุงจะรับโชว์คือพวกผมรับกันไม่เป็น
เอาไม่ ลุงขอโชว์เองนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับตัดออกมานะครับ
โอเค เอานะลูกนะ
1 2 3
โอ้อย่างนี้ครับ
โห
ต้องบอกว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทำนะครับ
ใช่ครับ
ก็สุกในปีเขาเรียกสุกในปีนะครับ
ในปีฮะ
ครับ
โอเคนะ
แบบนี้นะครับ
โอ้ลูกใหญ่มากครับทุกคน
ซึ่งเราจะได้ไปกินกัน ใช่ไหมครับ
แน่นอน
เรา
ไปพบกับป้า
รับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเจอคุณป้าคุณแม่ดีกว่าที่จะได้ไปกินทุเรียนกันว่าจะรสชาติอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมป่ะไปดูกันเลยดีกว่า
ข้างในดีกว่าครับ ครับผม
แป้งและน้ำตาล
ครับ
มันเดินเต็มที่แล้วมันจะหวานจ้ะ
ฮะ
ซึ่งโจทย์คุณแม่คือถ้ากินไม่หมดไม่ให้กลับบ้าน
ใช่กินไม่หมด ไม่ให้กลับบ้าน
อร่อยมากทุกคน มันดีอ่ะ มันแบบ มันใช่อ่ะ